สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวในยุคนีโอจีนกันค่ะ
ยุคนีโอจีนนะคะ เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบสาม ล้านปีที่แล้ว และสิ้นสุดเมื่อ สองจุดห้าแปด ล้านปีที่แล้ว สิ้นจากยุคนีโอจีนไปนะคะ ก็จะเป็นยุคควอเทอร์นารีค่ะ
แล้วก็ในยุคนีโอจีนนะคะก็จะแบ่งเป็นสองสมัย สมัยที่หนึ่งก็คือไมโอซีน ไมโอซีนก็คืออุณหภูมิโลกเนี่ยก็จะลดลงแล้วก็ทุ่งหญ้าจะขยายขึ้น ส่วนพวกสัตว์นะคะก็เช่น ม้า ช้าง ก็ก็จะเริ่มมีวิวัฒนาการที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
สอง ยุคพลีโอซีน ประมาณ ห้าจุดสาม ถึง สองจุดห้าแปด ล้านปีที่แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากค่ะ
บรรพบุรุษของมนุษย์ เช่น สกุลออสตราโลพิเทคัส จะเริ่มปรากฏตัวในแอฟริกาค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา
การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาแผ่นเปลือกโลกมีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง เช่น การยกตัวของเทือกเขาหิมาลัย จากการชนกันของเปลือกโลก อินเดียและเอเชีย
การก่อตัวของช่องแคบปานามา ทำให้ทะเลแอตแลนติกและแปซิฟิกถูกปิด ส่งผลต่อการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรค่ะ สิ่งมีชีวิตในยุคนีโอจีน
สิ่งมีชีวิตในยุคนีโอจีน
สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม และนกมีการเจริญเติบโตได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
และพืชประเภททุ่งหญ้าก็จะเริ่มมีการแพร่กระจายทำให้เกิดสัตว์กินพืชและผู้ล่าค่ะ
มหาสมุทรมีสัตว์ทะเลอย่างเช่น ฉลาม วาฬ และปลาโลมา ซึ่งคล้ายกับยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ
เรามาแนะนำสัตว์ที่เด่นๆในยุคนีโอจีนกันนะคะ
นั่นก็คือตัวแอปนั่นเองค่ะ
มีลักษณะสำคัญของวานรในตระกูลไฮมินไอเดียและไฮโลบาทิเดีย
มีพฤติกรรมการปีนป่ายต้นไม้ และมีการปรับตัวเดินบนพื้นดินมากยิ่งขึ้น มีสมองที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับลิงที่ไม่ใช่วานรค่ะ
วานรในยุคนั้นตัวอย่างที่มีชื่อเสียงได้แก่โปรคอนซัน
บรรพบุรุษของลิงสมัยใหม่ รวมถึงมนุษย์ พบในแอฟริกา
ไดโอพิธีคัส
พบในยุโรป และมีลักษณะคล้ายกับลิงใหญ่
ซิวาพิธีคัส พบในเอเชียใต้และเป็นบรรพบุรุษของอุรังอุตัง ทางด้านสภาพแวดล้อมนะคะ ในยุคนีโอจีนเนี่ยก็จะมีสภาพอากาศที่เย็นลงแล้วก็แห้งแล้งมากยิ่งขึ้น ป่าทึบในแอฟริกาและเอเชียเนี่ยจะถูกแทนด้วยทุ่งหญ้า ส่งผลกระทบต่อการปรับตัวของวานรค่ะ
ความสำคัญทางวิวัฒนาการนะคะ ช่วงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของบรรพบุรุษของมนุษย์ แยกออกจากวานรสายพันธุ์อื่น และมีพัฒนาในด้านการเดินสองขาและวิวัฒนาการสมองค่ะ
ก็พวกหนูสองคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ